สวัสดีค่ะพบกับงวดนี้รวยวันนี้คำนวณเต็งก่อนออกรู้ก่อนรวยก่อนกับเลขเด็ดสองตัวตรงค่ะ สูตรนะคะก็จะเป็นสองสูตรค่ะสูตรแรกจะเป็นหลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักพันบวกสิบบนสามครั้งบวกสิบล่างและบวกหกคงที่ค่ะสูตรที่สองค่ะจะเป็นหลักแสนบวกกันสามครั้งบวกหลักร้อยบวกหน่วยล่างสามครั้งและบวกหกคงที่ค่ะก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดว่าเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะสูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยอย่างสูตรนี้นะคะเข้ามาแล้วถึงสี่งวดติดๆด้วยกันเลยทีเดียวค่ะเอาละค่ะเราก็ทำการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตร โดยการคำนวณงวดก่อนหน้ากันก่อนเลยค่ะก็จะได้เป็น หนึ่ง บวกสอง บวกหนึ่ง บวกแปดบวกแปดบวกแปด บวกหก และบวกหกคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะเท่ากับสี่สิบค่ะใช้แค่เลขหน่วยนะคะก็จะได้เป็นเลขศูนย์ค่ะ สูตรที่สองค่ะจะได้เป็นหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกเจ็ด บวกสี่บวกสี่บวกสี่และบวกหกคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับยี่สิบแปดค่ะใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขแปดค่ะและเลขเด็ดสองตัวตรงที่คำนวณได้ก็คือศูนย์แปดนะคะก็เป็นตัวเลขในงวดที่ผ่านมาค่ะกับสองตัวตรงที่เข้าเต็มๆค่ะศูนย์แปด เอาละค่ะเรามาคำนวณรู้ก่อนรวยก่อนรู้ก่อนออกสองตัวตรงในงวดที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเหมือนเดิมเลยนะคะก็จะได้เป็น สาม บวกเจ็ด บวกห้า บวกศูนย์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 และบวกหกคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะเท่ากับยี่สิบเอ็ดค่ะใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขหนึ่งค่ะ สูตรที่สองค่ะจะได้เป็นสามบวกสามบวกสาม บวกแปด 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 บวกแปดและบวกหกคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับสี่สิบเจ็ดค่ะใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขเจ็ดนะคะและเลขเด็ดสองตัวตรงในงวดที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เราคำนวณได้ก็จะได้เป็นหนึ่งเจ็ดค่ะแต่ถ้าใครนะคะอยากสลับตัวเลขหน้าหลังก็จะได้เป็นเจ็ดหนึ่งค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะแอดหวังทุกงวดนะคะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดมาให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย